กี่ ร้อยก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วพี่มีกำลังใจยังไงครับ
กำลังใจยังไง
ครับหมายถึงในการเคยเคยมีเรื่องท้ออะไรครับ
ก็เวลาคนกินแล้วก็ไม่เคยท้อเพราะนี่มันเป็นอาชีพที่เลือกเองถ้าท้อคงอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม ในครัวมันจะต้องมีเรื่องลำบากลำบากมีปัญหาอะไรไหมฮะ
คือเวลาเราทำงานในครัวใช่ป่ะเราจะแข่งกับเวลาหนึ่งแล้วก็เราก็ต้องมีสติตลอดเวลาใช่ไหมถ้าคนหนึงแบบช้ามันก็ทำให้ช้าไปหมดเลยถูกป่ะและอีกอย่างแบบในครัวนี้มันมีแต่ของมีคมไงมีดก็คมไฟ น้ำร้อนมันอันตรายเยอะแล้วก็ถ้าเราแบบไม่ระวังอะไรเงี้ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำให้งานล่าช้าอีก
เดี๋ยวฟังไว้นะฟังไว้นะเดี๋ยวต้องอาจจะต้องให้พี่นกหวีดติวเตอร์ก่อนนะฮะ อ่าถึงเวลาแล้วผมชิมเลยแล้วกันนะครับพี่นกหวีดครับ
คำเดียวเลย
เต๋าเป็นไงบ้าง ก็
อร่อยพี่อร่อยมาก
เต๋าเนี่ยก็ได้ไปเรียนรู้ในห้องครัวเรียบร้อยแล้วมีประสบการณ์เรียบร้อยแล้วเต๋านะ
ครับ
ช่วงต่อไปครับคุณผู้ชมผมจะให้น้องเต๋านะฮะ ได้ทดสอบเนี่ยการทำอาหารเลยและก็ให้พี่นกหวีดชิมนะพี่นกหวีดไม่ต้องกลัวเตรียมยาถ่ายให้พี่เรียบร้อย
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ
ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับ
ตอนเด็กๆใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นกระเป๋ารถเมล์ค่ะ ก็ไปเอากล่องดินสอนะคะ มาทำเงียบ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 แล้วก็เขย่าเขย่าเอาเหรียญใส่ แล้วก็ฉีกกระดาษฉีกกระดาษเลอะบ้านไปหมดเลยค่ะ
ท้ายช่วงนี้เด็กแนวสคูลมีสาระดีๆ มาฝากน้องๆกันครับ รู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้กรุงเทพมหานครเขามีโรงเรียนสองภาษากันแล้วครับ แต่เอ๊ะรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปฟังจากพี่กฤษดากันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการมหานครแห่งการเรียนรู้ รายการเพื่อการพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืนครับ ในตอนนี้นะครับผมจะพาไปพบกับโครงการดีๆของกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือโครงการโรงเรียนสองภาษาหลักสูตรภาษาอังกฤษ ซึ่งกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการส่งเสริมโครงการนี้เข้าไปยังโรงเรียนในสังกัด เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ปัจจุบัน ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่มีบทบาทสำคัญในระดับสากล และถูกใช้เป็นภาษาทางการและกึ่งทางการในกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก โครงการโรงเรียนสองภาษาหลักสูตรภาษาอังกฤษจึงต้องการส่งเสริมให้น้องๆ ได้เรียนในหลักสูตร English Program ในระดับที่เทียบเท่าโรงเรียนนานาชาติแบบฟรีๆทีเดียวนะครับ ซึ่งน้องๆ ที่จะสามารถเรียนในหลักสูตร English Program นี้ได้ ก็จะต้องผ่านเกณฑ์ทั้งในด้านสติปัญญา ด้านพื้นฐานภาษา และที่สำคัญครับ ความพร้อมของครอบครัวอีกด้วย เพราะน้องๆ เหล่านี้จะต้องเรียนวิชาพื้นฐานทั่วไปเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด เท่ากับว่าน้องๆ จะต้องเรียนหนักกว่านักเรียนในหลักสูตรปกติถึง สอง เท่าเลยนะครับ ในทุกๆชั้นเรียนน้องๆยังได้รับการถ่ายทอดความรู้จากคุณครูเจ้าของภาษาตัวจริงเสียงจริงอย่างใกล้ชิดจากโครงการแลกเปลี่ยนอาจารย์จากต่างประเทศที่กรุงเทพมหานครเป็นผู้จัดให้ด้วยครับ
My name is Piada. I study at Ritiyao Narai School.
เด็กห้อง English Program เนี่ยถึงแม้ว่าจะเรียนอยู่ในระดับที่ถือว่า เป็นเด็กหลังห้องค่ะแต่ก็จะได้คะแนนภาษาอังกฤษเนี่ยมากกว่าเด็กห้องปกติ
สนับสนุนโดยภัทรโมทาวน์แจ้งวัฒนะ ทาวน์โฮมอยู่สบายใจกลางเมือง
ครับกลับเข้ามาสู่เด็กแนวสคูลนะฮะน้องๆทางบ้านนะครับที่ฝันมีความฝันอยากจะทำอาชีพอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่แจ็คครับจะชี้แนวให้เลย เนี่ยเต๋า ครับเดี๋ยวเต๋าต้องไปฟังนะว่าช่วงต่อไปเนี่ยเต๋าต้องมีโจทย์อะไรบ้างครับในช่วงสอบไล่ครับ
ช่วงสอบไล่ กติกาก็คือน้องเต๋านะครับจะต้องสร้างสรรค์ create เมนูมาให้อาจารย์ลองชิม เพื่อตัดสินว่าสอบผ่านหรือสอบตก โดยการตัดสินว่าผ่านหรือไม่ผ่านนั่นเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรสชาติเท่านั้น ยังรวมไปถึงขั้นตอนกระบวนการในการปรุงอีกด้วยแอนแอนแอนและวัตถุดิบหลักที่น้องต้องนำไปปรุงอาหารในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือวาซาบินั่นเอง
ครับและโจทย์นะฮะที่ผมให้น้องเต๋าก็คือวาซาบิครับน้องเต๋าไปคิดมาเองนะว่าอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับวาซาบิ
ได้ครับได้ครับพี่ได้ครับ
แล้วผมผมช่วยได้หรือเปล่าพี่
ก็หยิบจับอะไรแต่ว่าให้เด็กให้น้องทำเอง
แค่หยิบจับพอนะ
<laughs> เราบอกได้หรือเปล่าจริงๆแล้ว
มันก็พอได้พอได้อยู่อะเพราะว่าผมปกติเป็นคนทำอาหารอร่อยอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าแฟนผมเยอะด้วยพี่
พอได้อยู่
จริงๆผู้หญิง
<laughs> แบ่งมาสักคนดิ
ได้พี่
ต้มน้ำก่อนรอให้เดือดก่อนแล้วเราก็จะหั่นหมู
<laughs> ได้ อืม
วันนี้ต้องบีบมะนาวก่อนขอน้ำมะนาวเยอะ
โอ้ย
เป็นไรพี่
มะนาวแท้
แจ๊บผมขอมะนาวเพิ่มสองลูกครับ
อ๋อได้ได้ได้ครับพี่ครับ อาชีพเนี้ยเนี่ยอยู่ที่วันนี้นะว่าจะผ่านหรือเปล่าเพราะว่าเราให้เชฟแบบโหดังมากพี่นงหวีดอะ
โอเคพี่เราก็จะมาปรุง น้ำยำแล้ว
โอ้ยครับคุณผู้ชมครับสีสันบอกว่าแค่น้ำจิ้มนะน้ำจิ้ม ไม่ต้องกลัวน้องพี่เห็นฝีมืออย่างนี้แล้วก็การตกแต่งอย่างนี้พี่นกหวีดให้ผ่านชัวร์เดี๋ยวพี่ไปเรียก พี่นกหวีดมา
โอเคได้พี่
อย่าตื่นเต้นนะ
โอ้โหสุด
โอเคโอเค เอาละครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะฮะเป็นวินาทีที่ตื่นเต้นมากเลยครับผม <laughs> อลังการนิดนึงรายการของเราคือ เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้พี่นกหวีดนะฮะชิมอาหารที่น้องเต๋าได้ทำไว้นะฮะพี่นกหวีดจะตัดสินอะไรก็ได้เลยแล้วแต่พี่นกหวีด
นี่คืออะไรนะ หมูวาซาบิ
หมูวาซาบิครับ ลุ้นอยู่ <laughs> ลุ้นอยู่แบบจะเผ็ดไปหรือเปล่าจะเผ็ดไปหรือเปล่าเพราะ ผมเป็นคนกินเผ็ดไงครับแล้วไม่ทราบว่าเขาชอบเผ็ดด้วยหรือเปล่าผมก็เลยทำตามสูตรที่ผมชอบให้พี่เขาด้วยเผื่อพี่เขาชอบด้วย
ก็อร่อยดีนะ
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ย
ก็อร่อยดีนะน้องหว่า แต่ว่าแบบ แค่ว่าหน้าตามันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่านั้นเอง <laughs> แต่มันก็ ถือว่าโอเคสำหรับ เด็กใช่ไหมที่ทำออกมาที่ไม่เคยเรียนที่อะไรเงี้ย
เราก็ตกแต่งในแบบของเรานะฮะแล้วแต่ว่าแต่อาจจะไม่ถึงระดับที่เขาสมควรยอมรับได้นะครับก็เป็นแบบ อาหาร เด็ก เด็กนักเรียนทำกินเองฮะก็ ทำเต็มที่ครับ
แล้วอยากจะฝากอะไรบอกน้องเต๋าอะไรไหมเพราะว่าน้องเต๋าเขาฝันอยากที่จะเป็นเชฟเก่งเหมือนพี่นกหวีด
ก็ต้องชอบจริงๆนะพี่ว่านะเพราะว่าอย่างพี่อย่างเงี้ยทำงานวันละสิบแปดสิบเก้าชั่วโมงอย่างเงี้ยวันหยุดก็ไม่มีเวลาส่วนตัวก็จะไม่มี
ครับ
ตั้งแต่วัยรุ่นพี่ก็ทำงานมาสิบสองปีแล้วคืออย่าไปชอบเพราะว่ามันเป็นแฟชั่นกระแสนะ
ครับ
คือชอบให้มันชอบจริงๆอ่ะ
รักมันเลย
เพราะว่า ใครก็เปิดหนังสือทำตามได้ใช่ปะล่ะ เพราะมีวิธีหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ว่า
อ่า ครับ
เราจะไปเป็นคนเขียนได้หรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่งนึกออกไหมคิดสักสอง
อ่า
step ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แต่เพียงแต่ว่าแบบ เห็นว่าเรื่องเชฟกำลังจะมาเป็นมาแรงใช่ไหมมันมีทั้งละครละครอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมคุกกุ๊กคุกกุ๊ก
แล้วเชฟก็น่ารักด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
นี่ นี่เดี๋ยวถามคำถามยอดฮิตเลยดีกว่าว่าพี่นกหวีดมีแฟนยังอ่ะนี่
ยังไม่มีแฟน
โอ้โห
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
พูดกับ มีแล้วจริงเหรอมียังฮะ
เนี่ย
มีแล้วมีแล้ว
อ๋อมีแล้วมีแล้วนะฮะนี่แหละฮะ
แต่อยากมีแฟนดาราอยู่นะ
นี่ ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่พี่นกหวีดบอกคุณผู้ชมแล้วก็น้องเต๋าไปนะฮะว่าการเป็นเชฟเนี่ยมันก็ต้นขึ้นอยู่กับว่าเรารักเราชอบกันจริงๆนะฮะไม่ว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณรักเนี่ยก็มันก็จะมีความสุขในการที่จะได้ทำนะฮะยังไงวันนี้ผมกับน้องเต๋าเนี่ยต้องขอบคุณพี่นกหวีดมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ครับน้องๆทางบ้านนะครับที่อยากจะเก่งทางด้านเชฟนะฮะหรือว่าทำอาหารเก่งเหมือนพี่นกหวีดเนี่ยนะแล้วไม่รู้จะเริ่มทำยังไงแล้วก็จะเรียนสายไหนนะครับพี่แจ็คครับมีแนะนำมาให้ดูครับไปดูกันเลยครับ
ขอบอกก่อนนะครับว่าหลักสูตรอุดมศึกษาในเมืองไทย ยังไม่เปิดหลักสูตรที่จบมาแล้วสามารถเป็นเชฟได้โดยตรง แต่ถ้าสนใจเรียนในด้านนี้แล้วก็มีสถาบันที่สอนให้เป็นเชฟที่ใกล้เคียงกับของเมืองนอกเลยทีเดียว คือที่นี่ครับ วิทยาลัยดุสิตธานี ซึ่งเปิดสอนในหลักสูตรเดียวกันกับสถาบันสอนหลักสูตรเชฟชื่อดัง อย่างเลอกอร์ดองเบลอของฝรั่งเศสก็เลยทีเดียวครับ อีกแห่งหนึ่งที่จบแล้วมีประกาศนียบัตรการันตีเลยก็คือสถาบันโอแฮปของโรงแรมโอเรนเตนที่นั่นมีหลักสูตรสาขาการปรุงอาหารนานาชาติ เรียกว่าจบมาปุ๊บเปิดร้านอาหารได้เลยทีเดียวครับ ส่วนน้องๆที่อยากเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาแล้วก็แนะนำให้เรียนต่อในสาขาการจัดการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะครับ หรือภาควิชาที่เกี่ยวข้องกับคหกรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งมีสถาบันศึกษาเปิดสอนมากมายเลยทีเดียว หลังจากได้ใบเบิกทางเป็นปริญญาบัตรแล้ว แล้วน้องๆค่อยไปศึกษาเจาะลึกในหลักสูตรเชฟที่เราสนใจโดยตรงต่อไป จะดีที่สุดเลยนะครับ ช่วงประกาศผล และถึงตอนประกาศผลครับ โดยผู้ประกาศก็คือตัวของน้องเต๋าเองนี่แหละครับ บทสรุปอาชีพเชฟที่เขาใฝ่ฝัน และได้ลองมาสัมผัสในวันนี้ ตกลงแล้วน้องเขาจะเลือกเปลี่ยนใจหรือมุ่งไปต่อ มาดูกันเลยครับ
อ่ะละ
ครับ
เราอยู่กันมาทั้งรายการนะวันนี้
ใช่พี่ใช่
ตกลงเต๋าเนี่ย จะมุ่งไปต่อหรือว่าจะเปลี่ยนอาชีพเชฟนี้
ผมตัดสินใจว่าผมจะมุ่งไปต่อพี่
ผมมาครับผู้ชมนี่แหละฮะคือความฝันของน้องเต๋าที่เขาอยากเป็นเชฟและหลังจากนี้น้องเต๋าจะทำอะไรต่อ
ผมก็จะไปเรียนต่อครับเรียนมหาลัยต่อแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยผมก็จะหาโรงเรียนสอนทำอาหารเนี่ยเพิ่มเพิ่มประสบการณ์ให้ผมฮะ
ครับ อ่า พี่เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะตั้งใจเรียนเออไป
ขอบคุณมากพี่ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับน้องๆทางบ้านนะฮะที่ฝันอยากจะทำอาชีพอะไรนะฮะพี่แจ็คเนี่ย บอกพี่แจ็คเลยเพราะว่าเด็กแนวสคูลเนี่ย นี่เลยจะพาเหมือนน้องพาน้องเต๋าแหละน้องๆนะฮะมาลุยเลยแล้วก็ทั่วราชอาณาจักรนะครับพี่แจ็คจะพาน้องๆไปหมดเลยนะฮะเพราะว่าพี่แจ็คอยากเห็นคนที่มีความฝันครับผมนี่คมไหม
<laughs> คมมากพี่
ฮะสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับแจ็คแล้วก็เชฟเต๋าเนี่ยต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่สั่งอาหารซ้อมอีกรอบแล้วกันเอาจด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 
โอเคได้ได้
หมอศัลยกรรมเนี่ยก็น่าจะเป็นอาชีพหนึ่งที่แบบทำให้คนเรามีความสุขก็เลยสนใจอยากจะทำอาชีพนี้
ผมว่าไม่ไหวแล้วเพราะว่าจะเป็นลมแล้วอ่ะเมื่อกี้คือเนื้อ